ญาติพี่น้องทุก
อ่าหา
ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มาทอดกล้วยทอดมันให้กับพี่น้องชาวโคราช
เป็นมันเป็นเอ่อ
บ้านผมเองนะครับ บ้านผมอยู่โคราชนครราชสีมานั่นแหละอันเดียวกันนะครับผม
เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ประจำตัว
ขนาดต้องบอกให้อ้าทุกทุกครั้งเลยนะ
อ่า
เออเออ
วันนี้ ระยะนี้ก็เดินสายทอดกล้วยทอดมันอย่างเดียวนะครับ
ไปเช้าได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องไปสายไม่ไปเช้า
<laughs> เฮ้ยเอาช่วยพูดเพิ่งก็ได้เด้อ
ตกลงจะไปเช้าหรือจะไปสาย หรือจะเดินสายหรือจะเดินเช้า
จักเหลียวแล้วแต่อารมณ์ นั่นละคุยได้หมดแหละครับคุยโลด
ภาษาโคราชวันละคำ
บางที บางทีพ่อค้าก็พูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเนี่ย
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องดา เป็นคนที่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ก็รู้เรื่องใช่ไหม
ในการพูดแต่ก็รู้เรื่อง
แต่ก็รู้เรื่อง
เป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่รู้เรื่อง นั่นดิ กล้วยทอดเจ้านี่อร่อยแต่แต่เด้อแกเอ้ย
นับ ณเวลานี้กล้วยก็กำลังเดือดบุ้ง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 
นั่นดิ กล้วยทอดฉันยังอร่อยเลยเด็กแกเอ้ย
นี่นี่มันปอกตื้นดีนะ
ตื้นดีไหม
อืม
ถ่ายคนปอกดา
ของแม่นะมันเป็นเนื้อปื๊ดแต่มันอ้ากว้างมั้ง
ไปถ่ายคนปอกมันดา
อ่านี่
วิธีการ
นี่คือ
คืออะไร
คือคือ
คนปอกมันกับคนปั่น
ผู้ช่วยคนปอกมันกับคน
คนผ่ามันแล้วคนดูแล้วคนดู
คนผ่ามันแล้วคน
และ
จดเรียกวิว
แล้วก็คนช่างมัน
แล้วก็คนช่างมัน แล้วก็มาช่างเผือก
อืมนั่นเด็ก โอ้ยกล้วยทอดเจ้านี่อร่อยแต่แต่ก็เอ้ยอร่อยในสามโรคเลยล่ะแกเอ้ย
ลืมไปเลยรู้ป่ะ ฟักทองมันต้องเยอะแยะ
อ๋อไม่ได้เอามาทอดนะ
เบาหวาน
เออ
ความดัน
ความดัน
เหลือก็ไปนอนฟักทองอ่ะ
เส้นเลือดในสมอง
ทอง พวง
เอออันนั้นมันนักไปเอาเบาๆก็พอแล้ว
ใหญ่ๆสองลูกนะแล้วลูกเล็กอีกสี่ห้าลูก
เดี๋ยวเขายิ่งไม่กล้า
นะ
ป้า
มาซื้อ
แกงอร่อย
นั่นเด็
อืมพอเหลือแล้ว
วันนี้วันนี้ทอดแจกญาติพี่น้องหมดเลยวันนี้
ก็รับไปก็เหลือ
อืม
ทอดแจกเลยปกติ ที่ทอดอยู่ประจำคือแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไม่ใช่ไม่เก่ง
แม่แจ่มแม่แจ่ม
อ่าบ้านหนองแยงนะครับ
อืม ถ้าไม่ใช่แม่แจ่มอย่าแวะ
แวะได้แวะได้ไม่เป็นไร นี่ซีนมันอาจจะใหญ่สักนิดนึงนะครับ
ซิน
ซีนตอนนั้นแหละครับ
เขาเรียกตอนไม่เรียกนี้
ซีนก็ได้ครับตอนก็ได้ครับ
ซินซินมันซินมันบันนอกโพด
นั่นดิบันนอกโพ บันนอกบันนอก เอามีดหายเอาอยู่นี่
อืมหาแต่มีดวันวัน
เราเบิกเราเบิร์นอยู่แต่ก็มีดนี่แหละเฮ้ยฉัน เงือดแท้
หุ่น
ๆ
คนทอดก็หุ่นดีดีเอา
นั่นดิ
ดู
แสดงว่ากล้วยทอดเจ้านี้อร่อย
ถ้าแกกินกล้วยทอด
อืม
ดูหุ่นกับลูก
กินกล้วยทอดอะไรจะดูคุณแบบนายอ่ะ
ดูเจ้าของคนทอดเลยดูของคนทอดด้วยนะ
เจ้าของกล้วยทอดต้องหุ่นอย่างนี้เพราะว่ากล้วยทอดอร่อยเพราะกินทุกวันไง
นั่นดิเอาก็กินของเจ้าของตัวเราซื้ออร่อยเนาะ
ไม่อร่อยหรอกขายไม่หมด
บอกจังสัน
ไม่พูดความจริงเอาความจริงมาพูดเล่นทำไม
ไม่ใช่อร่อยจะขายไม่หมด
จะไปบอกจังสัน
เอาความจริงพูดเล่นนี้
กล้วยทอดเจ้านี้ที่เจ้าของอ้วนคือขายไม่หมดนะ
มีร้านเดียว ไม่มีใครเข้าไปช่วยน้าเย
เงือดไหลเว้ย
เนี่ยไฟมันแรงเกิน
พูดเล่น
ตอนแรกไง
น่ะนี่ผู้ช่วยทอดมาอีกหนึ่งแล้วครับ นี่มาอีกหนึ่งแล้ว
ดูหุ่นเด้อดูหุ่นคนทอด
ดูหุ่น หุ่นคนทอดแต่ละคนเห็นไหมว่าแล้วทำไมกล้วยทอดมันถึงเหลือ
โอ้งาม งามพระโอษฐ์พระองค์นั่นน่ะหุ่นแต่ละคนน่ะ
เนี่ยไปใส่ตู้เย็นไปกินเลย
ไปตัดไหมต้องตัดถึง ไอ้ที่ตัด
พูดก็พูดได้เด้อ พูดได้พูดเลย
เอาเอากี่นาที
เหยียบมันก็ได้ไม่เป็นไร
ตอนนี้กินอะไรดี
สี่ละ
อืม ห้านาทีพอแล้วเปิด
เอาห้านาทีพอเนาะ
อืม
ขนาดนี้กล้วยทอดกำลังจะเสร็จพิธีกรรม
มันเริ่มจะเหลืองเออเฮ้อแล้ว
มันเริ่มจะเหลือเออ
เออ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 
นี่นะคะ คือกล้วยทอดของเรา ใครสนใจติดต่อได้อยู่ที่แม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
โทรโทรไปหาโทรไปหาได้
โทรไปหาได้
แต่ไม่รับ
แต่ไม่
โอเค
เราจะโทรไปเพื่อ
ส่งเคอรี่มา สั่งไปทอดสิบบาทส่งเคอรี่ไปด้วย
เออ
อันนี้เอาไว้กินกี่ขวดอ่ะเอาไปแช่ตู้เย็น
เดี๋ยว เดี๋ยวมากินกล้วยทอดเด้อ
เดี๋ยวมา
นั่นดินั่นดิเออเออ เอา
สิบบาทเอาส่งเคอรี่ไปด้วยดันยาไปทอดอ่ะ
อีกินต้องไปรีบกินซื้อเพราะพ่อมันกินข้าวไว้
เออเหรอเอาไป
สี่โมงสี่
อ่า
ไปให้
โมงห้า
คนทอด
พวง
โมงเลย
ก็เดินวนซ้ายวนขวา
พวง
วนหน้าวนหลัง
วนใต้บนหัวว่าสัน
ใหญ่เพราะ
ผู้ใหญ่พวง
เออ
ฝากช่องน้านาย ชาแนล ด้วยนะคะ ใครสนใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
กดตับตะไคร้
กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะ ตะไคร้ที่บ้านไม่มีก็มาสับแถวโคราชก็ได้
โอ้ยใจ